ส่วนมวลกิจกรรมความเพียรประกลิ่นภพายริพิณห์68รังที่6.5วันที่4รรกรกฎาคม2568ข้าพเจ้านะคะรังสีสวรรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระส,สูตรปาริศและมนต์ต่างๆถวายบุทธบชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัจิยบูชาแาชาดา่คุปปาจารย์ทั้งหลาย อสิ่งที่พระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในพระภ์เพื่อแย่งชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถอดปิดมีสวสดบทที่1ถึงบทบที่11บทที่1นึ่งบทกลางประดับสง่าใจสารังสมาสำบูทโตเพราะว่าผู้จำเมะวันจังทร์ว่าเรมีสวาคาโตเพราะว่าตารมุตมังนมมะมา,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 าสามีสุปะฏิปันโนพระว่าโตสาวสังโฆสังขังนะมามี บทที่สองบทบูชาพระไพรีมินาอระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปริเนผพุธโตผู้เนหิเทระมาโทธานิปารมิหิทิจจะทิสติยวชิวังรังผู้ธังมธรรมสังฆาณังคะโตบูเชมิรัติรตยังธรรมจะรามิโสทินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอาจังกันช,ชุเทวดา สับบังมังมุนิราชสัสุนันตุสักมุขทังสักเกกะเมจารุเปกิริสิคาราตเตจันตาริเควิมานีปีเปราเตจคามตลุวานะค้านีเคหาวันทุมหิเคเตขุมาเจยันตุเทวะสชลัลลาวิสเมียขัคคันทัปปนาคาติจันตาสสินเกย์มุนิววะวะชะนังสาวตะวุเมสุนันตุธรรมะโสนักาโลอิยมรันตาธรรมะโสนักาโลอิยมรันตาธรรมะโสนักาโลอิยมรันตา บทที sea, language, ่สบทสวดก่ภาคธนการนโมตัสสะวก่อโตรหะโตสมาสมุทตสะนโมตัสสห์ะวกโตระหะโตสมาสมุทสะนโมตุสสาหผวโตรหัโตสมาสมุตติสะบทที่หบทสวดไดสลรคงนปัตจพุทธางดานางกัจามีธรรมทงสานังกรจชามีสังฆังส้านนางกัจามีตดียมีพุทธังสานงกัจชามีตดียมีดำมังทางานนงกัจามีตุดียมีสังฆางสานางกัจชามี ทาียมปีพุทธธตางนังะชามีทาียมปีธรมมังสานังะชามีทาีย์ปีสังสาหนังกะชามีบทที่หบทสวสัจจคียรยคถานาจิเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวรรอิเตระสัจวะชนะโสทิเมอุตุสัพพทานาิเมสานังอัญญธรมโมเมสานังวรรอิเตระสัจวะชนะโสทิเมหุตุสัพพทานิเมสานังอัญญสัมโพเมสานังวรอะเดรัสัจวะชนะโสทิเมหุตุสัพพทานบที่เจ็ สว <se> ัสดีรัตนปนามขถาพุทังนัมเมรัตนาพุทธสรีรจิตังนัมังนัมเมรัตนาพุทธวิสุทธิสารังสังนัมเมรัตนาพุทธสสีสักิสิเอตังนัมเมติรัตนังรัตนาเจยวะหังสัมมาสัมโมสัลิตาวัตถุสัตเสวะภูตังอัญญยัญยุตตาขุณะโยควาสปปวัตตังอสุมิปยมหิปิตะเทวะยะถาติดันเตเอกัง วินาตะพิตตะเลสะมะสัมเวนะโลเกกะทาจิจักจิเนจักปาตุภูตังคัมภีระยะนานวิสยังอติทุตสัตถังมินยูหิปัญจิตะชะในหิติชญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกทัทานจักจุประรัปนียังเกสันจิสุทุวิธิดังคุณากายะกายะนาเมหิเยวชนะ ตายะสุวิสุตัมิสมุปัสสตังธนะสิสุทปส,สาทานังปุญญาติกาณมสะสมุตตะมะปุญญาปุมังทุกขาปโมจนะมุขะสะอานังคาตานังปูชาระเหโสป,ปะระม,มังอภิปุชนาย,ยังทิพานะสัชิกิริยายุปนิสัตยท,ทั้งสัมมากิเลสะมะละโสทนเสิทธิยาจะทาทุหิอาจะ หากุสะเลหุปะเซลนิยังป,าน,า,ปนา,งา,านิฮิจัติสะนังขมะนียะเมวัสสมาหิตังติระตะนางสะระนางพระตามหะรัตินิวังอนาเนสุณัมาสะมานาปูเชมะกาปิสะสตังสุปสันณนจิตตาปัฏฐานุปาลิจริยาสทารตาจปุญเญนตะตถะสุกะ เทนะสุขีพระเวโมเทเจนะตัสสะจัทธาปิสุวัติโหตุโยเททะธรรมวินณยมหิปปะมานภูโตโลกุตระพิสมัยโยนิยะโตสุโคชังตัสโสปานิสัตยะจัจยะยะอมปิโหตุวัตขุตะเยปะริจิตโตสุปัสสะตะการรบทที่8 บทสวดนมกมัะกาสิทธ,ธิภาถาโยจรกุมาโมหะมะลาปก,กัตโธสามังวะพุทโธสุขโตมุตโตมาลสสะปาสาวินิโมเจยโตปะเปสิเคมังชนะตังเนอยอยังพุทธังวรันตังสีสามามิโลกัสนาหัจวินายะตัจนจะอันตเตยสาเตจียสิิโอนตุสพันตรายจาจวินาสเนตุทัมโมทะโชยโยวิยตัสาสะสาทัทถุอาศัเสิโลกะสะ วิสุทธิมังคังนิยานิโกธร,ธรรมะทะรัสศคารีสาตาวโหติกโรสุโนธรรมังวรันตังสื่อสามานิโมหัปปทาระอุตะสันปะทาหังมันเตยสตัตตจียสิทิโหนตุสัมปันตรายาจาวินาสเมนตุสัทธรรมัสเสนาสุขาตานุยโยโคลอกสตะปา,าปุอะกิเลสัจเชตาอันโตสัดยังอันติน,นะ นิโยชกโกจะปรวาาักขาตธรรมมังวิธีตังกะโรติสังคังวรันตังเสียสาน้ะมามิพุธานุมุททางธรรมสีละสิจิงอันเตชะสาเตชยสิทิโหนตุสพันจริยาจาวินาเเมนตุบทิกาวว้าบทส่วดนโมการัถะตักคาถา นะโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมาเหสุชินโนอะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาชขาตัสเสวะเตนิทานโมมหาสังขสสะปิอสุทธะสีละติจิโนนะโมโอมาตยารัตสสะรัตนาตยัสสะจารุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัชุตะยัสสะปินะโมกาลปะภาเวนะวิคาชตูปทวานโมดารานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพะ ขานโะมการัสสะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวะบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอลเมสุตังไอกังสมัยยังปะควาสักเกสุยเฮรติขปิลาวะตุสมิงมหาวเนมหาตาภิปุสังเคนัสติงปจมาเตหิภิปุสุเตหิสัพเพหัวระหันเตหิจัสหิชะโลกะทารุหิเดวะตาอิปูยนาสันิปันตาหงเถปะควันตันทัสนายภิปุสังขันาจาั พระจ้าโคสิจุนางสุทาวัสกัยการนงเทวานังเอละั้โหสิอย่งโคงพระวสเกสุวิหารติกรวัตถุสมิงมหาวเนมหตาที่คุณสังเกตนสัจริงเจะามารีฮิรุสเตหิสัพวารหันเทหิพระสหิจารุภัตุหิเทวเยุยนาสนิาหงิภนตังขัสนายาภิคูสาคัญใจเยนุมะมายามปิเยนะพระวาเทนุผสมนยมะอุปสันมิจาวะกวโตสันิเก พระเจ้าข้าถาพระสยามติอตะโภตาเทวตาเสยทัพเยมะพระร่วงดุริโสสมิชจรวะปะหังภาสาริยกภาษาจังหวะปะหังสมิเชยะเอวเมวัสชาวาเซสุเอเวสุอัจฉริขิตาโะวโตปะุระโตปาตุระหังสุอัตโภตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตวัยมังตังอาหังสุเอกมันตังหิตาโภเอกาเทวตาพระโคตสันมิเกมังหาภาษิมหาสมัยโยกนาสเมงเทวกายะสมะคตาอภตังหังมัง taya waa apat na susang anti ata po waa operate wata apat na tosandikey mga rangapasi at tapiko sumatahang suci tung atano usyo kung magkang susanti waa yata ni kah yata waijer yani raanti panju sabi ata po waa operate wata apat na tosandikey mga rangapasi che kilang che dawa inak kilang oh hatjam amin sa teja ranti suka wimala sa kumata susanta susuyo na hati ata po waa operate wata apat na tosandikey mga rangapasi เยเกจิพุทธังสานังระตาเสนาเตฆมิสตเตียปยะพุ่มเมียงปหายะมนุสังเทหังเทวคยายังบาลิโคเลสัตปิสิอาตโทรุวาหะนิานิรันดรเวรัสุโจุลกัตถุสุเทวตาสานิปติตาโหนติราคตังทัสนายภิกษุสงคันจะเยะภิกเตภิคเวอาเฮสุมอติธรรมะทนังรันโตสมาสัมพุทสเตสัมปีปวันตานังเอตาบรมายวะเทวตาสานิปติตาอาเฮสุงเจยะถาปิไมหัง เอตัลหิเยปิเตพิทุเอภวิสันติอนาคตมาตานังอรันโตสมะจุมปุชาเตสัมปีปุวันตานังเอตัปรมาเยวะเทวะตาสุนิปันตาภวิสันติสยะทัพปิไมหังเอตัลหิอาจิคิสัมมิพิทเอเทวะเฮียนานามานิกิเยสัมิพิเอเทวะเฮียนานามานิกิเศสัมิพิทุเอเทวะเฮียนานามานิตังสุนารถสาวทุกขามนัสิกโลคับเสัมิติเอวมันเตติโคเตพิภูภวโตปัจจโสสุภวะเอตัลหัวจา สิโลกัมโนกัสศมิยะทับบุมาทัสิตาเยสิตากิลิกะปะรังปะหิตตาสสะมหิตาปุจุสีหาวะสรลีนาโลมหังสาทิสัมมโนโอชาตมานาสาสิทธาวิปัสสนนามานวิลาปิโยวสเตยยะตวะวเนกภิลาภะเรเวระโรมาริสัทธาสาวกเกสสเนีรเตเตอะวกยาภิกตะอภิกันตาเตวิชชนันธาภิโรเตจะอะมะกรุงสตวาพุทธัสสะสันนังเอสัมปตุระหุงยานังอัมโนสานะพัสสนัง อาเบเกตตัมมัทคุงสหัสังอัตตัตตาลิงตังเอเกสหัสานะอมนสามะนัสานะมัทสุงอาเบเกนัสตัมทคุงที่ศาสภาภูรากูงตัณัาพังวิญญาะว่าเวกิตวานในสุุมตโตจอมันตยิสชาสาวเกสสสนิรเตเทวกยาพิกันตเตวิชนาธาพิกวโยเยวหังกิริสามิกิลาหิอนุภูมิโสตสหัสสาวยะขาภุมมากาบิลาวะตวา ีนี้มันโตชิมันตน้ำโตสัโนมทามนาพิกมงปกุนาสมิติงมะนางสหัสาเหววายขานานตวันนีนอยทีมันโตชุติงโตน้ำโตสักีโนโมทามนาพิกมงปกุลนางสมิติมะนางสาตาคิริสหัสสายขานานตวันีนอยทีมันโตชุติงโตน้ำโตสัสิโน โมระมนาพิกมุงี่ขูนัางสมิิงานางอีเเจโสหัสาแยกขายในนั้นกบวันนี้หน่อยที่มันโดติโดนน้ำโดยสักสินโมโมระมนาพิกามุงพี่นงสมิิว่านางเ้อสามีตาปิสยกขนนั้นก็วันนี้หน่อยที่มันโดนสติมโดนน้ำโดยสัตสิโนมโมนาพิกมุงพี่ขูนังสมิิงว่านางทุณมิโรราใช้โกเวรุลัสสมิเวสนานิโยนังสาสหัสสาแยกขายนปาปสติกทุณบิโรราใช้โกสปคาสมิติงว่านางบุริมจันทสาราชาณจารโสภาษาสติ พนะนังอาิตติมหาราชาสัชสโสภตปิจัสสะโววมีนนนามามหามลาที่มัโตชุ่ิมโตน้ำโตสัสิโนมโนธมนาพิกมุพิขุนางสามิติงวนางที่นันจัตที่สังราชารุลหัวตปเสาสติมานนังอิปติมหาราชัสัชสโสภติจัสสะโวนนมามหาลายีมันโตชุ่ิ้มันโตน้ำโตสัสิโนโนธรรมนาพิกมุพิขุนางสามิติงนางปชิมันจัตที่สังราชาลุลหกโปสาสตินะคะนางอ,างอิปติ nah มหาราชายสัสโสจะกับวิการสับบงวินทนมามหาตะลายที้มันโดสติมโตนน้ำโดยสัสนมมธรรมนาพิกมงท์พิุนะสมิติเงินนะรู้จัารที่สังฆาชาคุเวโรตัดภาสุตยะขานาอาิตยดีมหาราชายสัชโสผุ้จปิดจะสับบงโวนะทนนมามหาตะลายที่มันโดสติมโนน้ำโดยสัสนมมรธรรมนาพิกมงค์กิุนสมิติงนาะุริมาที่สตงจะจารโถตกกินในน้ำรู้ขกประชิมในน้ำรูปะกโข ทุเวโรอุตลังที่สั่งจตารโเตมหาราชาสมันตาจักรโรที่สาธัตวละมนาอาหารสุวเนกาปิลาวะทวเวเจสังมยาวินทาสาอาคูวจนิกาสถาบายาอุเตนิวเวเดนทูวิภูจักวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจักกินุขันธุนิขันธุจักปนาโทโอมัญโยจักเทวสุโตจมัตติจิตาเสนโนจักคณาโคนโรราชาชนสัพโอาคูปัญจสิโคเจวติมภารูสุยะวัชส์ เอเดรันยจราชาโนคณาภาสหราชุพิวัฒนาวิกามุนทุตุนสมิติงนาอัถาคูยามภาษานาคาเวสลาสหตัจากาวสมภลกษัลลาลอาคูปายคาสายปิกิยมนาเกษรนาจากอาคูนาคยสสินโอเอราวนโมหานาโคโธปะคาสมิติงนาเยนาคาราเชสหัสหารนติพิปาติชาผัดขีวิสุทธาจากอุเวหายาสาเตวนามชาปตาจิตาสุปนาอิติเดสนามน อภัยันตธานาคะราชานมาสิสปปาตตทสุปนาโตเขมมาคสิภุโธสันหิวะจหิโอวะหิมตานาคะคือนราสารมุขสงฆ์พุทธังฮิตาวชิระหัตเชนะสัมุทังอสุราสิาาตาอาตโรวาสวัสดิเดนิมันโตยสะสสิโนปารกัญชามาพิสมานอาชุราภา,านะเวคขาสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหารโทนภุจิสหะเจตันจะพระลิปุตานังสัพเทเวโรจนะนามากาสนนะฮิตาวบาลินเสนะ พระหุป <f dragging> ัทธรรมมุภาขมุงสัมโยธานิปนันเตภิกขุนังสัมิติเกวณังอาโปจัเทวาปัทวีจะเรโชวาโยติทางขมุงวรุณาวรุณาเทวาสมโมจะตยสัตสัฮาเอตากรุณากายกาอาภูเทวาเยสสสินโัรเสเรลัสชากายสเพนะนะตะวันนี้หน่อยที่มาโตชุติมาโตนั้นโตสัสินโตรทัพมณงพิกมุงพิคุณังสมิติเกวณังเวนทุนจะเทวาสหาีจะอัศมาจะทุเวเนี่ยมาจัตทุสุ สาเิวาชนั้มะคุบุรักิตาสุรยสุปินิสาเดวสุยะมะคุบุรักิตานักขัตานิบุรักิตวะอาคุมันตะวะลหักาวะสุนังวะสุโสเศธโสวะคะปุรินตะโทเทเสเดระสากายสเพนะนัจวันิโนดิมันโตจุติมัุโตนะันโดยสัจฉิโนมโหสมะนาอภิกรรมุปิคุณังสมมิติมนังอาถาคูสหปูเทวะายรัสสิละมะคิสิขาลิวะอริจกาจารุชาจะอุมาภุพันิป้ภาษิโน waruna sahadama ca ajuta ca aneca casu usia aku aku wa sino kase de sa kaya sapena nato wa idi i dimato suti manto nang dosa sino moda mana pikamu piku na semiti manang samana maha musamus kama kita patu aku aku menung patu sika ataku hario dewa keja lo hito wa kino paratam ha paraka aku dewa ya sa sino kase de usia kaya อเปแนะแต่วันนี้หน่อยที่มันโดนช่มจนมาโดนน้ำโดนสสินนมดามมานำพิคำงที่ดูสัีจิงว่านำศิลามขมิานาอูเวคณะสาคะโอชาตะไครหาปมุอะอูเดววิจักขณารามตหาราคชามิศกาจายสัสสินงท้ายอย่างอาคาปัญโนโยทิสาอภิวสติและเศรษฐาสุชาคยาอเปน้นะแต่วันนี้หน่อยที่มันโดนุ่มจีนมาโดนน้ำโดนสัสินงมดามมานำพกคำงที่ดูแลเสรีจิว่านน เคนิยาดุสตายะมากรตกาจายาสศิโนสัมพิปปาคลามัสเถาโชติกนามาจะอาสวานิมาติโนอาควอาดูปะรนิมิตาท้าเสเรลัสากายาสเพนานตะวานิโนอิทธิมันโตชุตดิมันโตนันโดตสศิโนมตมันนาพิตมุนิปูนางสัมมิติงหนังสัตเถเตเทนุกายาสเพนานตะวานิโนนามันวายนะอาการชุงเยจึงเยจัติหะสหอาอุทธชาติมักสีลัง

ภาการภสษมันเรียงเอะขนาทถ้บรรดาการเรียนนาปูสมันตาปริวาเรมโวมจิตโกจินังที่ดีตัมหาเซนกันหาเสนาเปสไปานีน่าตรมาหันจักรสังกตดวันฟิรวังเจ้าถาปาวุสโกเมโคธนิยนโตสอวิชโกเดาโสปัจจุบาวติสังกุโจอาเยวัง ยังวัาเส้นจากสภาพปัญญาเยาววะวัดด้วนละจากภมาที่ดมัจจ uh er ิสจากสาวกยศสเนรเตมาราเสนาบินก um ันตาเทวิชนะคาภิกวบแตจะอัตม์กรุงสุดวะบพุทธศาสน์สันนักวิดาราเกหิปตะมงเนสังรมปิอินชยงสเปริษสังกามาปยัติไดยัสสินุโมทันติสหภูเตหิภาวกาเตชะเนสุตาติบทที่11บบทส่วนมังกรสุตัง อสวนาจพารานังปันทิตานันจอเสวนาปูชาจปูชนียานังเอดมังมุตมังปฏิลุปเทสะวาสโสจขุเพจตะตะคุณยตาอัตตสัมมาปนิกจะเอเดมังมุตมังระหุสัจะสิปัญจวิณยโกสุสิกิตสุปัสิตาจักยาวาจักเอเลมังมุตมังมาตะปิตุปะทานังปุตตะคาลสะสังะโหอนาคุลาจตัมมันตาเอดมังมุตมัง นันจะธรรมะจะริยาจะยาวตักกานันจะสังกโหอนาวัชานิกรรมานิเอลมังคมุตมังคารตีวิรติบาปามัชฌะปานาจะสัญญโมอาปามาโทจะหัมเมสุเอลมังคมุตมังคารวจะมิวาโตจะสันตุตีจะกตันยุตากาเลนะธรรมะสวนังเอลมังครรมุตมังขันตีจะโสวะจจตสตาสมมานันจะทัศนังกาเลนะ พระมารยาญจะอิยสัจจานะภะสมุมามิพานสัจิกิยาจะเอรามัมุตมงพุทัสสัตโลกละธรรมเฮหิจิตตังยสานะกรรมปติอัสาออโสกังวิระชังเตมาเอรามังมุตมงเอตัิสานิกตวานะสัพพัทธะนัปปราชิจะสัพพัทธะโสทิมขชนติเตตันเตสังอังระมุตตมันติ ิปถัดไปวันที่สิบสอง